เทศกาล Black Friday Unmissable Deal มาแล้วรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามเข้ารับชมกันเลย ในที่สุดก็มาแล้วนะครับ เทศกาลลดราคาที่สุดคุ้มของปีของ Playstation Plus แบบ สิบสอง เดือน ลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ระดับสมาชิกลดแล้วเหลือเท่าไหร่ เรามาดูกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ Essential ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท จากราคาเต็ม หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาท ต่อไปเป็นระดับ Extra ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท จากราคาเต็ม สามพัน กับอีก เจ็ดสิบ บาท และระดับสูงสุดก็คือ Deluxe ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท จากราคาเต็ม สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ผู้ที่เป็นสมาชิก Playstation Plus ปัจจุบันสามารถรับส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่ออัปเกรดระดับปัจจุบันเป็นระดับ Extra ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่ออัปเกรดเป็นระดับ Deluxe ส่วนสมาชิกระดับ Essential สามารถอัปเกรดเป็นระดับ Extra ลดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ Deluxe เทศกาล Black Friday นี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม นี้เท่านั้น เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการลดราคา Playstation Plus ที่หลายคนรอคอย ตั้งแต่ทาง Sony ปรับราคา Playstation Plus ขึ้น หลายคนบ่นกันเพียบเลยกับราคาที่ปรับขึ้นอย่างโหด นี่เป็นจังหวะที่เราที่จะสามารถซื้อ Playstation Plus ในราคาสุดคุ้มนับตั้งแต่ปรับราคาขึ้น ใครรออยู่จัดได้เลยไม่มีถูกกว่านี้แล้ว ส่วนผมขอเก็บตังค์รอ PlayStation Portal ที่จะมาต้นปีหน้ากับเครื่องศูนย์ไทย ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย